บทสาธยาย เรื่อง ปัญจสิกขสูตร อุปาทาน เครื่องกั้นนิพพาน สัจธรรมสำหรับเทวดาและมนุษย์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนสังยุต ในย่อหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาปัญจสิกขสูตร เป็นพระสูตรที่ หกแห่ง โลกกามคุณวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ชื่อพระสูตรนี้มาจากนามของเทวดาผู้ทูลถามปัญหาคือ ปัญจสิกขะ คันทัพพปุตโต ซึ่งหมายถึงปัญจสิกขะเทพบุตร ผู้เป็นบุตรของคนธรรพ์ นักดนตรีแห่งสวรรค์ พระสูตรนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นการตอกย้ำสัจธรรม ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงแก่ท้าวสักกะ จอมเทพไปแล้วในพระสูตรก่อน เป็นการยืนยันว่า กฎแห่งการหลุดพ้นนั้นเป็นสากล ใช้ได้กับสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือแม้แต่เทวดาผู้มีทิพยสมบัติอันเลิศ สมัยหนึ่ง ณ ภูเขาคีชกูฏ ปัญจสิกขะเทพบุตร ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วทูลถามด้วยคำถามเดียวกัน กับที่ท้าวสักกะเคยทูลถามว่า ถ้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค เหตุปัจจัยอะไรหนอ ที่เป็นเครื่องให้ สัตว์บางจำพวกในโลกนี้ ไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน เหตุปัจจัยอะไรที่เป็นเครื่องให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ ปรินิพพานในปัจจุบัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบ ด้วยพระธรรมเทศนาบทเดียวกัน ที่ทรงแสดงแก่ท้าวสักกะว่า ดูก่อนปัญจสิกขะ รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจมีอยู่ หากภิกษุเพลิดเพลิน หมกมุ่น พัวพันรูปนั้นอยู่ เมื่อเธอเพลิดเพลิน หมกมุ่น พัวพันรูปนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยตัณหานั้นย่อมมี อุปทานอันอาศัยตัณหานั้นย่อมมี ภิกษุผู้ยังมีอุปทาน ยังไม่ปรินิพพาน นี่แลคือเหตุปัจจัยที่เป็นเครื่องให้สัตว์บางพวกไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน ในทางตรงกันข้าม หากภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพันรูปนั้น เมื่อเธอไม่เพลิดเพลิน ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพันรูปนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยตัณหานั้นย่อมไม่มี อุปทานอันอาศัยตัณหานั้นย่อมไม่มี ภิกษุผู้ไม่มีอุปทาน ย่อมปรินิพพาน นี่แลคือเหตุปัจจัยที่เป็นเครื่องให้สัตว์บางพวกปรินิพพานในปัจจุบัน หลักการเดียวกันนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงให้ครอบคลุม ไปจนถึงธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งด้วยใจ อย่างสมบูรณ์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ธรรมะอันเป็นสากล ไม่แบ่งชั้นวรรณะ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่เทวดาชั้นผู้ใหญ่ถึงสององค์ คือท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมเทพ และปัญจสิกขะ ผู้เป็นนักดนตรีสวรรค์ ต่างก็มีความสงสัยในปัญหาเดียวกัน และพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมบทเดียวกัน เพื่อตอบปัญหานั้น ย่อมเป็นการยืนยันว่า กฎแห่งกรรม และกฎแห่งการหลุดพ้นนั้นเป็นสากล เสมอภาคกันสำหรับทุกชีวิต แม้เทวดาจะเสวยสุขอยู่ในทิพยวิมาน มีรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสอันเป็นทิพย์ แต่ตราบใดที่ยังมีความเพลิดเพลิน มีความยึดมั่นถือมั่น ก็ยังคงไม่พ้นไปจากอำนาจของมาร ยังคงไม่สามารถปรินิพพานได้ เชกเช่นเดียวกับมนุษย์ หนทางแห่งการหลุดพ้นจึงมีเพียงหนทางเดียวสำหรับทุกชีวิต คือการดับตัณหาและละอุปาทาน สอง อุปทาน เครื่องกั้นนิพพาน แม้ในหมู่เทวดา พระสูตรนี้ได้ตอกย้ำให้เห็นว่า อุปสรรคที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความยากจนข้นแค้น หรือความทุกข์ยากลำบากทางกาย แต่คือ อุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นในใจ ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขสบายและความเพลิดเพลินในทิพยสมบัติของเทวดานั้น กลับกลายเป็นเครื่องผูกมัดที่เหนียวแน่นยิ่งกว่าความทุกข์ของมนุษย์เสียอีก เพราะเมื่อมีความสุข ก็ย่อมมีความเพลิดเพลิน เมื่อมีความเพลิดเพลิน ก็ย่อมเกิดตัณหาและอุปาทาน จึงเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งที่เทวดาผู้กำลังเสวยสุข และมองเห็นโทษของกามคุณ และน้อมจิตมาสู่การปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น ปัญหานี้จึงเป็นปัญหาใหญ่แม้ในหมู่ทวยเทพ สาม การไม่เพลิดเพลินคือการปฏิบัติเพื่อนิพพาน คำตอบที่พระพุทธองค์ประทานนั้น เป็นทั้งคำตอบและเป็นทั้งวิธีปฏิบัติในตัว เหตุแห่งการไม่ปรินิพพานคือการเพลิดเพลิน ดังนั้นเหตุแห่งการปรินิพพานก็คือการไม่เพลิดเพลิน นี่คือการชี้ทางปฏิบัติที่ตรงไปตรงมาที่สุด ไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์ หรือแม้แต่เทวดาผู้อารมณ์ที่มากระทบจะเป็นของหยาบหรือละเอียดก็ตาม หนทางปฏิบัติก็ยังคงเหมือนเดิม คือการเจริญสติให้รู้ทันจิตของตน เมื่อกระทบอารมณ์ที่น่าพอใจก็รู้ทัน ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปสู่ความเพลิดเพลิน เมื่อทำได้เช่นนี้ ก็คือการตัดวงจรแห่งทุกข์ณปัจจุบันขณะ เมื่อกระทำอย่างต่อเนื่อง จนตัณหาและอุปาทานสิ้นไปโดยไม่เหลือ การปรินิพพานก็ย่อมเป็นผลที่เกิดขึ้นได้ในที่สุด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร